สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของคนที่เกิดใน ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนาะให้ผลในช่วงของเดือนพฤษภานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะอย่าเอาไป ใช้ตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเนาะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็มีรายละเอียดอยู่ที่ทุกคลิปนะครับโดทำมาให้อยู่แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Content อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงรายไตรมาสดวงรายสัปดาห์นะซึ่งจะอยู่ในช่องของโดนอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมี ที่ของเดือนเมษายนยังดูได้อยู่นะช่วงที่อัดคลิปเนี่ยก็เป็นของเดือนเมษายนเนาะแต่ คลิปนี้นะครับก็จะให้ผลในช่วงของพฤษภาเพราะฉะนั้นก็ยังดูคาบเกี่ยวกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ตาม ฝากดูทุก Content แล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก บล็อกด้วยนะครับ เพราะดูก็ตอนนี้ขอติดไว้ก่อนนะเพราะด้วยความที่สัปดาห์นี้ค่อนข้างแน่นนะครับ แต่จะพยายามทำให้ ครบที่สุดตามเป้านะครับเป้าว่าเดือนนี้ต้องลงเท่าไหร่เดือนหน้าก็ต้องลงเท่าไหร่อะไรยังไงครับก็คือจะมีเป้าอยู่ค่อนข้างชัดนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากกด like เพจด้วยนะ D.O.Activity นะครับก็ชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับเป็น Facebook Page ของโดเองนะครับก็จะมี Content และบางทีล่าสุดนี้ก็เพิ่งแขวนนิยายไปเนาะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของชาววันพฤหัสนะครับเรา อันนี้เป็นคลิปในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพในส่วนของที่เป็นความรักเราจะมี playlist แยกไว้ให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรเนาะครับเรามาเริ่มกันเลย ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่ามันมี อุปสรรคอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันถูกคลี่คลายไปยิ่งคนที่ทำงานแบบ ร่วมกับผู้อื่นนะครับค่อนข้างดีนะครับก่อนหน้านี้นะมันเหมือนกับว่า ช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันแก้ไขอะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างดีนะครับ มันเหมือนปัญหาที่มีอ่ะมัน ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เพื่อนร่วมงานคนช่วยเหลือคน support คุณอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับเดือนนี้มันก็เลยเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้นะมันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่า คุณก็จะมีช่วงที่แบบไม่ตึงกับตัวเองละไม่ตึงกับตัวเองจนเกินไป มันจะเป็นลักษณะของการที่ปล่อยชิลบ้างสบายๆบ้าง งานมากงานน้อยยังไงก็ตามคุณจะปล่อยชิลให้ตัวเองได้บ้างไม่ตึงกับตัวเองไม่เป็น perfectionist เกินไป บางคนน่ะจับหลากหลายทางก็จริงแต่มีความรู้สึกว่าเราใจเย็นในการรอคอยในเรื่องของ income ที่มันจะเข้ามาในเดือนนี้ ได้ด้วยนะครับ บางคนน่ะลึกๆนะมันเหมือนกับว่าอยากได้งานที่ลักษณะที่แบบท้าทายความสามารถตัวเองมากกว่านี้ด้วยนะเอาจริงๆแต่ถามว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนบอกเลยว่า เดือนพฤษภาเนี่ย ก็ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับเดือนพฤษภาเป็นเดือนแห่งการที่คุณน่าจะทำอะไรได้ หลายๆอย่าง ลงตัวมากขึ้นแล้วมันมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาใหม่บางคนถ้าเกิดว่ามีการ plan ในเรื่องของการทำโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆในช่วงพฤษภานะจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วมันเหมือนความสดใสมันกลับมาถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรก็ตามนะมันเหมือนความสดใสกลับมาเราสามารถเป็นตัวเองเราสามารถที่จะ ตื่นมาทำงานอย่างสบายใจอะประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่า การงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพโดยรวมของเดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกเนาะบางคนน่ะมันได้โอกาสใหม่จริงๆ Page of Wands ขึ้นมานะครับ <coughs> The Star แล้วเป็นดาวเด่นด้วย ถ้าได้โปรเจกต์ใหม่ๆก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะดีแต่บางคนน่ะมันเหมือนกับว่าวางเป็นลักษณะของการที่วางแผนคืองานเก่าคุณก็ไม่ได้อยากทิ้งหรอกแต่มันเหมือนกับว่ามันมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่น่าสนใจ เข้ามาให้คุณเลือกนะครับ แล้วแต่ถามว่าทางที่จะไปก็กดดันนะไม่ใช่ไม่กดดันนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งคุณก็อยากจากแบบสองทางเลยแหละ ขออีกไป Judgment บางคนอ่ะมันมีแผนในเรื่องของการที่แบบว่า อยากทำใหม่ๆแต่ก็ไม่อยากทิ้งสิ่งเก่าอ่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะอย่างที่ดูบอกเนาะ บางคนบางกรณีมันเป็นลักษณะของการที่ว่าปัญหาหลายๆอย่างอ่ะมันกำลังจะถึงจุดที่ถึงจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางคนมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า งานเก่าฉันก็ไม่ได้อยากทิ้งนะงานเก่าฉันก็อยากเอากลับมารื้อกลับมาปัดฝุ่นใหม่ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย บางคนมันเป็นลักษณะของการที่ อยากเปลี่ยนงานได้ไหม มีแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่ ได้แต่คิด แต่คนที่ทำฟรีแลนซ์อะโดยมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะได้ รับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาอาจจะมีลูกค้ามี partner หุ้นส่วนอะไรใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยงานนี้น่าสนใจแล้วก็ลองไปทำนะครับก็ลองพิจารณาดีๆแล้วกันแต่โดคิดว่าคุณจะตัดสินใจถูกนะครับเดือนนี้โดมีความรู้สึกว่าโอเคนะโอเคนะสำหรับชาววันพฤหัสนะ การเงิน The Hermit ขึ้นมา The Fool ขึ้นมาบางทีอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่ Two of Cups ขออีก2ใบนะ ขอหยิบมาทีเดียวเลยแล้วอ่าน อ่ะจริงๆด้วยมันมีทั้งคนที่ อย่างแรกก่อนเนาะอยากให้ดู partner หุ้นส่วนดีๆอย่างที่โดบอกอะ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจถูกแต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจถูกอะคุณเหมือนจะลงทุนบนความเสี่ยงสูงเหมือนกัน บางคนน่ะลงทุนกับอะไรบางอย่างที่เกิดความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ ต้องบอกแบบนี้เลยมันเหมือนกับว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผลีผลามเลยซึ่งถามว่าเป็นเรื่องดีนะครับเหมือนกับว่าคุณจะเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียด research ค่อนข้างเยอะอะก่อนที่จะลงทุนเช่นถ้าเกิดว่าคุณจะลงทุนในเรื่องของอ่ะ ซื้อหุ้นตัวนั้นไหมเทรดหุ้นตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยศึกษาดีมาก แม้ว่าจะอยู่บนความเสี่ยงแต่คุณจะเลือกคนที่ไม่ทำให้ หลายๆอย่างมาเกิดผลกระทบอะเป็นลูกโซ่อะไรเงี้ย คุณจะไม่เอาเลยซึ่งถามว่าดีนะครับในเรื่องของการเงิน แล้วมันเหมือนเนี่ย คุณเลือกถูกคุณใจเย็นคุณหลายๆอย่างอะคุณประเมินสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีมากนะครับในเรื่องของการใช้ตังค์ถ้าจะเสียไปนะมันเสียไปกับอ่ะ อย่างแรกเนาะเสียไปกับการเที่ยวการนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้ว การอยู่การกินอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าถามว่าจะได้กลับมาเหรอ ได้มาจาก งานให้ความรู้คนละหนึ่ง อบรม trainer train คนอะไรอย่างเงี้ย มีคู่ partner หุ้นส่วนทำงานกับผู้อื่นอะไรเงี้ย งานเงินเข้าดีแล้วก็ นักจิตวิทยาก็ได้ อะไรอีกเนี่ย เหมือนของกินของบริโภคอะครับความสวยความงามอะไรเงี้ยโดดเด่น อาชีพที่เป็นพวกดารานักแสดงอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะครับขึ้นมาตั้งแต่เรื่องการงานละ <coughs> แล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะครับถ้าจะได้เงินเข้ามานะหรือเป็นลักษณะของการที่เตรียมความพร้อมเนาะในการที่จะแบบลงหลักปักฐานในเรื่องของตรงเนี้ยเดือนหน้าก็เป็นเดือนที่ อาจจะมีการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมแต่ทางนี้ทางนั้นคุณก็ศึกษามา พอตัวแล้วล่ะคุณถึงจะเริ่มลงทุนอะไรที่เป็นงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับความรักขออนุญาตเปิดเซตเดียวนะครับแล้วก็ดูทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ เพราะว่าอย่างที่โดบอกเนาะ โดมี playlist แยกให้อยู่แล้วสำหรับในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดเรามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะได้ ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาครับค่อนข้างที่จะ ภูมิฐานด้วยแหละคุณประเมินจากภูมิฐานหรือคนที่แบบศีลเสมอกับคุณเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้คนแบบว่าแบบไหนอะไรเงี้ยคุณจะค่อนข้างเลือกช่างเลือกนิดนึงนะสำหรับคนโสด แต่ระวังในการ เลือกช่วงแรกๆแล้วมันเหมือนกับว่ามีอีโก้อะไรบางอย่างหรือมีเคมีอะไรบางอย่างที่ ไม่ตรงกันนะเนาะ มันก็เลยไปต่ออะไรเงี้ยคุณก็เลยต้องประเมินในระยะ long term นานหน่อย แต่มีคนก็มาขายขนมจีบให้คุณแน่เลย หรือคุณอาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดอะมีความสามารถอะไรเงี้ย แต่ทีนี้มันก็ต้องดูทั้งสองฝั่งด้วยเนาะว่าเป็นแบบไหนนะครับถูกใจเราหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหน คนมีคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่า อยากให้ระวังเรื่อง ความสัมพันธ์ใหม่ๆมีไหมมี ที่แทรกเข้ามานะมี บางคนมันเป็นลักษณะของการที่ เป็นเหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็ง้อกันคือเป็นอย่างเงี้ยจนฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะเบื่อ แล้วก็ แต่บางทีมันจะมีบางจุดบางช่วงที่แบบ โพ่งเลยแล้วก็บายบายยาวๆก็มีเหมือนกัน ที่แบบหนักข้อเข้าอ่ะจนมันแรงมากขึ้นอ่ะแล้วมันก็ทำให้บายบายกันได้ ในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่า มันเหมือน แปลแง่ดีหน่อยนะบางคนอาจจะได้มีเกี่ยวกับสมาชิกใหม่ บางคนอาจจะ ในกรณีที่ไม่แต่งงานก็อาจจะมีการป่องอ่ะ ป่องก่อนแต่ง <laughs> อันนี้ต้องถ้าไม่พร้อมก็เซฟตัวเองแล้วกันเนาะ ในอีกกรณีหนึ่งแปลเสียเลยคือน่าจะมีคนหนึ่งที่แทรกเข้ามาโดยที่เราปิดบังกันแล้วมันน่าจะได้เห็นเลยว่าคุณจะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อกันในช่วงเดือนพฤษภานะครับ สุขภาพนะเป็นไงบ้าง สุขภาพระวังเรื่องข้อเข่ากระดูกทุกชนิดเลยครับที่เป็นกระดูกหรือเป็นกล้ามเนื้ออะไรใหญ่ๆมัดใหญ่ๆทั้งหมดของร่างกายอ่ะค่อนข้างแรงนิดนึง บ้านหมุนบางคนอย่างที่บอกเนาะมีเกณฑ์ที่แบบท้องก็แต่งหรือ นะถ้าปล่อยท้องก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณด้วยนะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งอาจจะต้องเช็คภายในนิดนึงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับอาจจะต้องตรวจภายในนิดนึงอาจจะเป็นซิสเป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นไขมันตามตัวอะไรเงี้ยที่บางทีเราอาจจะไขมันบางจุดที่มันขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นซิสไขมันมากกว่า คือโดเคยเป็นนะคือโดเคยเป็นแล้วผ่าออกด้วย นะครับค่อนข้างอันนี้นิดนึงแล้วก็กรดไหลย้อนอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับหรือการทานอะไรที่มันเป็น ระบบน้ำในร่างกายอ่ะไม่ใช่เลือดหรือไม่ใช่อะไรนะแต่มันเป็นลักษณะของแบบ จุกเสียดอ่ะ มีสิทธิ์เหมือนกัน เบาหวานก็ได้ ความดันก็ได้นะครับ เหมือนมาเหมือนกันอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าถ้าบางคนเนาะ ในกรณีว่าถ้าเกิดว่า ป่วยอยู่มันมีเกณฑ์ที่จะฟื้นตัวมากขึ้น หรือเราอาจจะเจอคือเจอเร็วอ่ะเหมือน เป็นอะไรอยู่ก็ตามแล้วเราเจอเร็วแล้วมันเหมือนรักษาได้ทันท่วงทีประมาณนั้นนะครับอ่ะ ไพ่ออราเคิลนะครับ4ใบเลยนะครับ บอกอะไรบ้าง Potential Gateway อย่างแรกก่อนเนาะอยากให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณอยากให้คุณสร้างความมั่นใจก่อนว่า สร้างความมั่นใจให้ตัวเองโดยการที่รีเสิร์ชเยอะๆซึ่งถามว่าหลายๆคนอะคิดและประเมินดีอยู่แล้วอะครับว่าการที่จะเลือกอะไรใหม่ๆเนาะ ก็ขอให้ดูให้ดีนะครับแล้วต้องมั่นใจก่อนนะมั่นใจแล้วค่อยไปมั่นใจแล้วค่อยเลือกเพราะบางคนมันเหมือนว่าอันเก่าก็จะเอาอันใหม่ก็จะเอาเป็นลักษณะแบบนั้นเลยอะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่อยากทำงานเสริมนู่นนั่นนี่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าขอให้ตัวเองมั่นใจและพร้อมก่อนจริงๆนะ ถามตัวเองดีๆนะครับ Renovate of Peace บางคนน่ะมันมีจริงๆที่แบบว่าคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องก็ได้ครับเพราะว่า สิ่งรบกวนหรือสิ่งที่มันรบเร้าคุณน่ะอยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่อ่ะค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ายังอยู่ที่เดิมมันก็มีในเรื่องข่าวดีอะไรมาบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ อยากให้ประเมิน ผลลัพธ์หรือ ในการทำงานอะเยอะนิดนึงว่า เราประเมินอาจจะประเมินในช่วง3เดือน6เดือนนี้ก่อนก็ได้ครับว่าการอยู่ที่เดิมแล้วมันมีเป้าหมายไหมเราเติบโตในสายงานของเราได้ไหมอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยไปจะดีกว่า บางคนน่ะกังวลเลยนะกังวลในการที่บางทีอาจจะ ทำธุรกิจใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆเนาะเพราะฉะนั้นใบต่อมาครับ Amplify your positive emotion ก็คือมันเหมือนกับว่าอยากให้คุณเติมความสุขหรือเติมความมั่นใจหรือเติมความรู้สึกว่า เฮ้ยมองในแง่ดีว่าเอ้ยเรายังทำได้อยู่เรายังตื่นมาทำงานแล้วมีความสุขอยู่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะด้วยสถานการณ์โควิดเนาะก็เข้าใจนะครับหลายๆคนหมดไฟในการทำงานไปบ้าง ก็อยากให้สร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่าเอ้ยยังทำได้ดีอยู่ยังอะไรได้หลายๆอย่างได้ยัง handle ได้อยู่นะครับก็ต้องบอกว่า มันเหมือนกับบางทีอ่ะคุณหมด passion ในการทำงาน ต้องบอกแบบนี้เลยบางคนพออยากเจออะไรใหม่ๆมันก็เลยทำให้คุณอยากไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆด้วยนะครับเพราะด้วยความที่หลายๆคนหมด passion ในการทำงานเพราะฉะนั้นเติมให้มันมีมากขึ้นนะครับมองว่าเอ้ยสิ่งที่เรายังทำได้แล้วมันเป็นความสุขของเราจริงๆอ่ะ แล้ว คนรอบข้างอ่ะ หรืออะไรก็ตามอ่ะ หรือการที่จะก้าวไปสู่จุดใหม่ๆอ่ะมันจะดึงพลังงานบวกตามมาด้วยนะ ทัศนคติที่ดีเรื่องดีๆเรื่องราวดีๆข่าวดีในเรื่องของการงานการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็จะเติมตามเข้ามาด้วยนะครับ Make a decision อย่างที่บอกเนาะบางคนอ่ะมันมีในเรื่องของการเลือกแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะมันมีการเลือกที่จะไปต่อไม่ไปต่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ตัดสินใจดีๆแค่นั้นเลยครับ โดไม่จัดนะว่าการเลือกของคุณมันจะเป็นผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่ถ้ายังไงให้ย้อนไปดูใบแรก นะครับให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยเลือก จะดีที่สุดมั่นใจว่าเลือกแบบนี้แล้วผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้เลือกแบบนั้นผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยมันเหมือนกับการ เด็กวิจัยเนาะตั้งสมมติฐานนะ ประมาณนั้นนะครับขอบคุณนะครับชาววันพฤหัสครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเจอเรื่องราวที่ดีโอกาสที่ดีความรักที่ดีนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ